ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ครับเหรียญกษาปณ์รุ่นของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา จึงสำหรับวันนี้นะครับเราก็มารีวิวเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาทครับสองเหรียญกันอีกเช่นเคยเป็นประจำ เพื่อ ต้องการนำข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับราคาของเหรียญนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆ ที่มีใจ รักการสะสมเหรียญทุกคนครับได้รับรู้ได้รับฟังเกี่ยวกับ ข้อมูลของเหรียญ การอัปเดต ราคาของเหรียญการประเมินราคาของเหรียญ มาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญห้าบาทครับ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทหายากนะครับติดลำดับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราคาของเหรียญเราต้องรู้รายละเอียดรู้ข้อมูลของเหรียญเหรียญนั้นกันเสียก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อเลย ด้านหลังนะครับจะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ <coughs> ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับอยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญที่ติดลำดับหนึ่งในสิบนั่นเองนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้รับรู้ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ว่าเป็นยังไงส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาที่ประเมินไว้ก็คือเหรียญนี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับซึ่งเป็นราคาถือว่า ค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ดูสภาพเหรียญนะครับ ผมชอบตรงรายละเอียดของเหรียญนะครับค่อนข้างจะชัดดีนะครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาครับจะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ จำนวนการผลิตเหรียญอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหกร้อย เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดจำนวนผลิตที่ไม่เยอะนะครับ น้อยเอามากๆจึงอยากจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แสงเทียนอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ มาหาสะสมกันเนื่องจากว่าราคาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสูงจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการประเมินราคานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับซึ่งเป็นราคาถือว่าสูงมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่ถ้าพี่น้อง อยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับต้องไปดูที่เหรียญที่มีลักษณะเป็นเหรียญที่เนื้อเกินนะครับหรืออาจจะเป็นเหรียญไส้แตกนะครับ เหรียญเนื้อเกินก็คือมี อาจจะเป็นเหรียญมีเรือนะครับเนื้อเกินด้านหน้าด้านหลัง ราคาอาจจะถึง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็มีแล้วแต่ขึ้นอยู่กับ การตกลงราคาแล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักนะครับ ราคาซึ่งไม่แน่นอนซึ่ง เหรียญที่มีเนื้อเกินนี้นะครับเริ่มมีการซื้อขายกันออกมาจริงๆแล้วนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความหายากง่ายของเหรียญนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลในคลิปที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับวันนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ